สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเอ่อมาโชว์ผลงานนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ วันนี้นะครับเอ่อวันเดียวนะครับ วันเดียวนะครับ จัดไปนะครับตัวนี้ตัวนี้หันกลับหน้ากลับหลังนะครับ พอดีมีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ส่งลำโพงมาซ่อมมาเนาะมีทั้งตอนนี้มีทั้ง Aiwa ทั้ง เอ่อ Marshall ทั้ง Harman ทั้ง เจ บี แอล ทั้ง Fender นะครับ มาอย่างล้นหลามนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ อย่างวันนี้ครับโชว์ผลงานครับ วันนี้ปิดเคสไปห้า ห้าตู้นะครับลำโพงห้าเขาเรียกอะไรเดียห้าตู้แล้วกันนะครับห้าเครื่องนะครับ นะครับ ก็จะมีเอ่อตัวนี้เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า แต่ถึงจะมันจะมีเยอะนะครับ แต่ผมก็ไม่พลาดนะ เพราะว่าเออผมจะแปะชื่อไว้หมดเลยนะนะครับอย่างเงี้ย ผมจะเอาชื่อติดไว้หมดเลยนี่ก็ผมก็จะแปะชื่อไว้นะครับ นะครับ อย่างเนี้ย เนี่ยผมจะแปะชื่อไว้นะครับ มีชื่อกระดาษแปะไว้ไม่ให้พลาดนะครับ อย่างนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมก็จะแปะชื่อไว้ เนี่ยครับผมจะแปะชื่อไว้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมแกะกล่องปุ๊บผมจะแกะ ทันทีที่ผมแกะกล่องจากกล่องปุ๊บผมก็จะแปะชื่อทันทีเลยกันพลาดนะครับ ตัวนี้วันนี้เสร็จหมดเลยนะครับ มีตัวนี้เดี๋ยวดูทีละตัวตัวนี้เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ส่งมาเหมือนกันตัวนี้นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอ่อตัวนี้ก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะครับ Marshall นะครับ โอ้ยยังไม่ได้เปิด นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ เอ่อแท้นอกนะครับ ตัวนี้แท้นอกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แท้ศูนย์ไทยนะครับ มีอมกโอเคนะครับโอเค แล้วก็มี ไอวานะครับ ไอวาไอวาที่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ไว้วางเอาที่วางไว้ข้างหลังไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ คือมันตัวมันใหญ่เนาะก็ต้องเรียงอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือสองตัวที่มาการก็คือชาร์จเข้าแต่เปิดไม่ได้ นะครับ มีตัวหนึ่งเอ่อผมเล่าให้ฟังก็คือมีตัวหนึ่งผมทำคลิปแยกไว้แล้ว ตัวหนึ่งก็คือเอ่อ เอ่อ mainboard regulator นะครับเอ่อ control แบตเตอรี่นะครับเสียนะครับ ไม่ใช่ บี เอ็ม เอส นะครับ เป็นเป็นเป็นบอร์ดชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดติดแล้ว โอเค นี่เอ่อ Aiwa นะครับเรโทร พัทนะครับ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็มาตัวนี้ก็เหมือนกันรุ่นเดียวกันเลยนี้สองตัวนี้มาพร้อมกันเลย เหลือเชื่อนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปกติถ้ามันเปิดติดมันจะมีไฟสีฟ้านี่เนาะ Connect นะฮะ พร้อมที่ Connect Bluetooth นะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาโม้นะครับ มาโม้มาโชว์ไง เพราะว่าแบบ เฮ้ย มันแบบ คือ คือได้ความได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ ช่างโต้งนะครับ ก็เลยแบบมาโม้ให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าแบบ ฝีมือจริงๆนะครับ <laughs> โม้ฝีมือจริงนะครับ เอางี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ส่งมานะครับ ถ้าไม่มีที่ซ่อมแถวบ้านนะ เดี๋ยวจัดให้
One hour later.
โอเคนะครับ เมื่อกี้มีเสียงเครื่องบินบินมา ผมก็เลยเบรกคลิปไว้ก่อนนะครับ เอางี้ ถ้าสมมติท่านใดนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วเจอนะครับ กรณีถ้ามีปัญหาลำโพงเสียนะครับ นึกถึงช่างโต้งนะครับ ไม่มีที่ซ่อมแถวบ้าน หาไม่เจอ ไม่รู้จะไปซ่อมขี้เกียจออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ร้านผมอยู่พิษณุโลกครับ มีทั้งร้าน เอ่อ อยู่มีสาขาที่มอนอแล้วก็สาขาบ้านคลองนะครับ พิษณุโลกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ มาโม้ โม้อย่างเดียวแล้วก็ไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับ รับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ